สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บางเบิดนะฮะโอ้โหหลังจากที่ไปไปมานะครับ ภูเก็ตบ้างอ่ากรุงเทพบ้าง เอ่อแล้วก็ไปที่ พัทยาบ้างนะครับก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่บางเบิดเลยครับวันนี้ก็ มาที่บางเบิดนะครับเรามาเห็นเด็กๆนะครับนี่ครับ เด็กๆอยู่ที่นี่กันนะฮะเยอะแยะเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็น นักท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่ไม่ทราบเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นะครับว่าเขาเป็นคนเด็กแถวไหนนะฮะ อ่า อยู่ที่ไหนกันบ้างนี่เด็กๆนี่ชื่อน้องอะไรครับ
อยู่บางเบิดครับน้องแม็กครับ
อยู่บางเบิดครับ
บางเบิดทุกคนเลยเหรอ
น้องแม็กคนหล่อ
น้องแม็กนี่ชื่อน้องแม็กอ๋อน้องแม็กน้องน้องแม็กเรียนที่ไหนครับ
อ่าเด็กอ่าโรงเรียนบ้านบางเบิดครับ
บ้านน้องเบิร์ดอยู่ใกล้นี่เอง อันนี้เรียนที่ไหนครับ
บ้านบางเบิดครับ
บ้านบางเบิดกันสิทธิ์เดียวกันชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
ยัดที่อา
ตอนกาครับ
ชื่อต้นกล้า ต้นกล้าพ่อแม่อยู่ที่นี่นะ
เหอะพัทยา
อ๋
เฮ้ยย่าเราอยู่นี่
อย่าอยู่นี่อ่าอันนี้น้องอะไรครับ
มัด ถึงพ่อแม่
ตรงนี้ครับ
น้องนิก น้องนิกพ่อแม่อยู่ที่นี่เหมือนกันทำอะไรอาชีพอะไรครับ
เอ่อทำสวนยางครับ
สวนยางอ่ะประมงไม่ได้ทำ
พ่อทำประมงครับ
พ่อทำประมงประมงแบบนั้นที่เห็นนั่นเหรอที่มีเรือแบบนั้นเหรอ
ฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ด้านฝั่งโน้นเป็นเรือใหญ่ไหม เรือใหญ่หรือเรือเล็กครับ
เป็นหัวหน้าประมง
เป็นหัวหน้าประมงไม่แล้วเขาไม่มีเรือเองเหรอ ไม่มีเหรออ้าวไม่มีเรือเป็นหัวหน้าประมงได้ไงอ่ะ ใช่หรือเปล่าเขาก็ต้องมีสิ อ่า เคยเห็นเรือลำนู้นไหม
เคยครับมันมีสไลเดอร์มีอ่ามีที่กระโดดบันไดด้วยครับผมไปเล่นแล้ว
ไปเล่นแล้ว เรือเรือของเรือของใครเรือที่ไหน
ตะโจครับ
ฮะ
ตะโจครับ
เรือทัวร์ จันทิมารีสอร์ทใช่ไหม
ครับ
อ๋อเนอะครับ
นักเลยอ่ะ
จอดอยู่นู่นนะฮะพอดีช่วงนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับก็จอดไว้ก่อน
ไม่ใช่มีสไลเดอร์ป่ะตอนนั้นที่เราเล่นอะประมาณออกร้อย
ออกไปเล่นมาแล้วนะอ๋อมีสไลเดอร์ด้วย มีมีอะไรนะที่ตีลังกาเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
อ่าเป็นเป็นไม้ไม้กระดานนะเขาเรียกอะไรนะกระโดด
ไม้กระดานกระโดด
เออไม้ไม้กระโดดน้ำก็มีนะอ่าน้องนี่อ่าเนี่ยน้องนี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยใครเนี่ย
เพื่อผมกระโดดตีลังกา น้องสีครับ
ชื่ออะไรครับ น้องซีน้องซีนี่เป็นเด็กชาวประมงป่ะเนี่ย ฮะ เป็นลูกชาวประมงเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เปล่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่นะครับ แล้วนู่นเราก็มีอีกสามคนด้านนู้นนะครับสงสัยจะเขินกล้องไม่กล้านะฮะนะครับนะครับ โอ้ฝั่งนู้นจะมีเรือเรือยอชต์ด้วยนะฮะเป็นเรืออ่า คล้ายๆเรือสปีดโบ๊ทนะฮะเป็นเรือยอชต์นะฮะอ่าน้องคนนี้ไม่ได้สัมภาษณ์ทีน้องอะไรฮะ
น้องมอน
น้องมอน น้องมอนก็เป็นประมงกันเหรอ อ๋อแล้วแล้วเคยไปตกหมึกไหม
เคย
ไปตกหมึกตกตกมือแบบนี้หรือเปล่าหรือตกแบบไหน
ใช้เบ็ด
ใช้เบ็ดเหรอ อ๋อแบบเบ็ดเพี้ยงแบบนี้แล้วก็ลากเขาเรียกกุ้งอะไรงั้นน่ะ อ้าวถ้าโยลกาอีกอย่างหนึ่งนะโยลกามันหย่อนลงไปแล้วก็ดึงใช่ไหม แล้วก็พอได้แล้วก็ดึงขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเอ่อเป็นตัวกุ้งนะก็จะโยนลงไปแล้วก็จะลากลากลากมาแล้วก็ปลาหมึกก็จะไปจับนะฮะ ช่วงนี้น้ำใสไหม ไม่ใสเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับสังเกตดูนะเพราะว่าเอ่อมันจะมีช่วงฝนตกบ้างนะครับทำให้น้ำขุ่นบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงเดือนหน้านะครับเป็นต้นไปน้ำจะใสนะครับที่นี่นะครับ อ่า ลืมถามไป รู้จัก SunitJo ไหม
จากครับ
SunitJo คนไหน
อันนี้
คนที่ถือกล้องอ๋อบอกเพื่อนๆบอกให้ติดตาม นะโจด้วย
ขอให้ติดตามน้าโจด้วยนะคะ
ชื่อ
สับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่
subscribe อะไรครับ ช่องอะไรนะ SunitJo Travel ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
ช่องช่องนะโจชื่อช่องอะไร
ซูนิโจ
ช่องอะไร SunitJo Travel อ๋อให้ดูจากไหนนะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่ะอ่ะชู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 
ไม่บอกแล้วก็สับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
นี่นี่อ่าชี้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 นี่นี่ ชี้ชี้หันมาทางกล้องนี่
ใช่
อืม
ชี้มานี่อ๋อตัวนี้เหรออ๋อนี่ครับ subscribe ตัวนี้นะฮะ SunitJo Travel นะครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆจะได้อ่า
แต่พี่มา
ชมคลิปใหม่ๆนะครับ จาก SunitJo นะฮะแบบนี้นะครับ ก็สนุกสนานกันครับนะครับสำหรับเด็กๆชาวบางเบิดนะฮะนี่ครับนี่ครับคนนี้นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อนจะได้ดูคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปท่องเที่ยวแล้วก็คลิปอ่า และหลากหลายนะฮะกับ SunitJo นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ
จับตะไคร้